ขอบคุณค่ะ จะตามผู้กองแคทไปไหมคะเนี่ย ประสาทจริงๆเลย ก็นี่แหละ เขาจะให้นางไปเป็นปลัดอำเภอนางไม่ชอบแล้วคุณก็บอกให้ไปที่ชอบที่ชอบนางก็เลยไม่ไปเป็นปลัดอำเภอ ให้ไปอยู่ตั้งศรีสะเกษแหมคนเขาสวยอยู่ในเมืองอยู่ในกรุงเทพเขาเป็นโฆษกเขาเป็นนางงามก็ได้ เป็นซะอย่างเงี้ย ที่จริงเนี่ยพอพูดถึงเรื่องนี้เนี่ย ก็ขัดใจมากนะเคยเป็นข้าราชการมาก่อนตอนนี้เกษียณแล้ว เขาให้ย้ายไปไหนเราก็ต้องไป แต่ทีนี้สำคัญเนี่ยจะไปว่าผู้กองแคทอย่างเดียวไม่ได้ ท่านต้องว่าไอ้พวกผู้บังคับบัญชาแต่ละชั้นแต่ละชั้นนี่แหละที่เสนอมาหูกระโดดข้ามข้ามข้ามใครเข้ามาไอ้พวกนี้เนี่ย ที่จริงต้องบอกใครบอกตั้มเหรอคุณไปสำรวจคุณไปตรวจสอบมาเลยแล้วเอาผิดมันย้อนหลังให้หมดไอ้พวกเนี้ยต้องถามว่าแต่ละขั้นที่เขาโดดขึ้นมาเนี่ยเขาก้าวขึ้นมาเนี่ยคุณสมบัติเขาถึงไหม ใครเป็นคนฝากเข้ามาไม่มีคนฝากเนี่ยถ้าได้ขึ้นมาขนาดนี้ดิฉันให้ปาดคอเลย ที่จริงหลายคนบอกดิฉันว่าระวังคอไม่มีเพราะว่าเวลาไปท้าใครบอกให้ปาดคอ คอมีอยู่คอเดียวนี่แหละใครแน่จริงมาเลยมารับท้าดิฉันเลยเรื่องนี้ก็เหมือนกันมันทำให้เสียระบบราชการไอ้เสียระบบราชการเนี่ยมันคือการที่เอาคนที่ไม่มีคุณสมบัติคุณสมบัติเขาอาจจะเก่งแต่บางทีมันต้องสอบ บางทีมันต้องมีระยะเวลาอยู่ในตำแหน่งนี้นานเท่าไหร่ถึงจะขึ้นได้ถึงจะย้ายได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไอ้นี่เนี่ยก็ต้องดูว่ามันเป็นไปตามนี้ไหมแต่ถ้าเธอเก่งเธอขอได้เธอทำได้อันนั้นแปลว่าเธอไม่ได้หรอกค่ะมีความสวยก็ใช้ความสวยให้เป็นประโยชน์แต่ไอ้คนที่ยอมรับความสวยให้เป็นประโยชน์เนี่ยมันเลวที่ตรงนั้น มันเลวคนที่ตัดสินใจแล้วก็บรรจุให้เลื่อนขึ้นให้ไปให้มาตามใจอย่างเงี้ยนะครับอย่าไปว่าตัวเขาใครๆก็อยากจะทำให้ตัวเองเนี่ยดีที่สุดอยู่แล้วอยากไปตรงนั้นอยากไปตรงนี้ทำยังไงจะได้ไปอ้าวเราเก่งเราทำงานเก่งเราก็ทำงานอวดแล้วเราก็จะได้ไป แต่ถ้าเราสวยเราคือต้องใช้ความคุณสมบัติของตัวเองเท่านั้นนะคะสำคัญก็คือไอ้ตัวคนพิจารณาเพราะคนนั้นเนี่ยเป็นคนที่มีอำนาจถ้าพิจารณาดูแล้วพิจารณาอย่างเป็นธรรมไปไม่ได้ก็ไม่ไปไม่ให้ไป ถ้าไปได้ถ้าเหมาะสมไปแล้วทำประโยชน์ได้มากกว่าที่นี่ก็ให้ไป หรือไม่อย่างนั้นเนี่ยย้ายแบบย้ายกลับบ้านย้ายคือต้องมีเหตุผลนะคะย้ายต้องไปอยู่ใกล้หมอเพราะคุณกำลังจะตายอยู่แล้วถ้าไม่สวยขนาดนี้ตายแน่นอนต้องให้ไป นะคะ เดี๋ยวเขาจะไม่ตายเพราะไม่สวยคนสวยนี่เวลาตายก็ยังกลัวตัวเองตายแบบไม่สวยอีกนะ ไม่เหมือนดิฉันหรอกตายยังไงก็ตายมึงอย่ายิงกูตายก็แล้วกันกลัวหายใจไม่ออก <laughs> ค่ะ เพราะฉะนั้นอ้าวสมัยที่ไปอยู่ป่าเป็นคอมมิวนิสต์ถึงไม่ถูกยิงตายไง เรารู้หลบเป็นหลีก เพราะฉะนั้น พี่น้องทั้งหลายพอฟังแล้วเนี่ยพอมาถึงตอนนี้เราก็รู้ว่าเราก็พูดเรื่องเดิมซ้ำๆซากๆพูดเรื่องเขมร ขอโทษนะคะดิฉันไม่เรียกกัมพูชาดิฉันเรียกเขมร เราพูดเรื่องเขมรเนี่ยตอนนี้ขึ้นมาทีไรมาคุยเรื่องนี้ทุกทีเลยเพราะมันอยู่ติดกับบ้านเราอยู่ชายแดนบ้านเราแต่ขอโทษนะคะเดี๋ยวจะลืม ท่านได้ข่าวใช่ไหมว่า มีกองทุนหทัยทิพย์ มีผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ที่เราเคารพนับถือ ตั้งขึ้นมา ไม่อยากจะเอ่ยว่าเป็นใครเดี๋ยวคนมันประสาทมันก็จะประสาทกับเราไปด้วยแต่เรารู้กัน ไหนใครไม่รู้ ใครไม่รู้ว่าใครเป็นคน ให้เงิน1 ล้านบาทเพื่อมาเป็นเชื้อตั้งกองทุนนี้ขึ้นมา สำหรับที่จะไปสู้กับกัมพูชากับเขมรน่ะกัมพูชาอยู่ด้วยเรามันสุภาพซะจนเคย ตอนนี้เนี่ยพี่น้องไม่ถึงอาทิตย์นะได้เงินกองทุนนี้ได้เงิน100 กว่าล้านละ100 กว่าล้านบาทแล้วนะคะ4 วันเองดิฉันอุตส่าห์พูดให้มันให้รู้สึกว่า ไอ้พวกฝ่ายตรงข้ามกับเรามันจะไม่อิจฉาเราระดมอะไรแป๊บเดียวได้หมดระดมอะไรแป๊บเดียวได้หมดเลย เหมือนกับดิฉันเคยพูดว่าประทับใจมากวันแรกเลยดิฉันไม่รู้จักก็เป็นส่วนตัวนะกันจอมพลังเขาลงไปที่โน่นป่านนี้ยังอยู่เลยอ่ะพี่น้องคนบ้าอะไรอึดเป็นบ้าเลยแล้วก็ทำจริงมากเลย แค่ประกาศว่าขอยางรถยนต์เก่า โอ้โหคืนเดียวนะคะคืนนั้นแหละมาเลยไหลมาเทมา เห็นแล้วเราชื่นใจ เหมือนกับพวกเรานี่แหละค่ะ เรารู้ว่าเอาไปทำอะไร เอาไปทำสิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับชาติบ้านเมือง เหมือนท่านทั้งหลายอย่างเงี้ยมาทุกวันไม่มาก็เปิดวิทยุฟังเปิดทีวีฟังเนี่ยเปิดไอ้อะไรเนี่ยฟังนะคะเขาถ่ายทอดคปท.เนี่ยดิฉัน ขับรถมาก็ยังต้องเปิดฟังมาด้วยเลย กลัวว่าเดี๋ยวเราจะตกขบวนเดี๋ยวตกข่าว เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องอย่างนี้ค่ะเราช่วยกันมากเลย ระดมพลมา อนุสาวรีย์ มาซะจนคนตกใจ ใครทำก็ยังไม่ได้เหมือนเราแล้วเราก็ประชาสัมพันธ์กันไม่นานมากันเต็มเลยรอบสองน้อยน้อยกว่าหน่อยแต่ก็เยอะอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้น ถึงได้บอกไงว่าพลังของพี่น้องประชาชนเนี่ยน่ากลัวมาก พลังของประชาชนน่ากลัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งพลังของประชาชนที่จะกอบกู้บ้านเมืองที่จะสู้เพื่อบ้านเพื่อเมืองไม่ต้องพูดกันมากเลย แค่บอกว่าจะไปไหนเมื่อไหร่ เท่านั้นนะคะ เรามีประสบการณ์มามากแล้ว พันธมิตรไหนเมื่อก่อนใครมาชุมนุมพันธมิตรมั่ง ยกมือสลอนเลย เต็มหน้าทำเนียบตรงนี้นะคะดิฉันมาไม่ได้เลย แล้วต่อจากนั้นมีกปปสใครไปกปปสมั่ง พวกนี้เนี่ย ไม่ต้องทำอะไรเลยห่อข้าวไปกิน เวลาไปเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะเห็นอุ้ยท่านไปงานไหนท่านจะไม่เคยเห็นหรอกเต็นท์อาหารเนี่ยอยากกินอะไรเลือกเดินก็ไปกินฟรีหมดเลยเนี่ย ทุกคนเนี่ยพยายามที่จะช่วยกันมีส่วนร่วมนี่ก็เหมือนกันเราพูดถึงเนี่ยเขมรเนี่ยทำไมมันไม่จบสักทีไหนว่าประเทศเล็กกว่าเราไงมันไม่กลัวเราเลย ต้องถามว่า เราไปทำอะไรกับเขา ที่มันมีสุดท้ายมาเนี่ยอยู่ช่วงหนึ่งเขาบอกว่ามีทหารกับประชาชนรบกับเขมรโดยมีรัฐบาลมีคนเป็นไส้ศึก แล้วก็คอยเตะถ่วงเตะขาแล้วก็คอยวิจารณ์เราท่านเห็นไหมเนี่ย ไป เวทีโลกอะ เวทีโลกเขมรพูดก่อนหูยมันใส่ร้ายเราว่าเราทำอย่างงู้นอย่างนี้ฆ่าคนทำร้ายอะไรต่อมีอะไร รัฐมนตรีต่างประเทศคนนี้เนี่ยสุดยอดคราวที่แล้วที่ไปเนี่ยเราแย่เลยนะคะเพราะรัฐมนตรีต่างประเทศคนที่แล้ว ขอโทษนะคะไม่ใช่ไม่ได้เรื่องหรอกคุณไม่รู้เรื่อง ไปถึงก็เลยพูดไม่ได้ พูดไม่เป็นแล้วทำให้เราเนี่ยเสียภาพพจน์แต่ท่านสีหศักดิ์เนี่ยท่านเคยเป็นปลัดกระทรวงการต่างประเทศ เพราะฉะนั้นต่างประเทศนี่เวลาไปพูดเนี่ยนะคะดิฉันก็ไม่เป็นหรอกแต่รู้ศึกษามาฟังเข้ามาเวลาไปพูดในเวทีโลกเนี่ยคุณต้องใช้สำนวนใช้คำพูดที่มันสุภาพแล้วที่เขาเรียกว่าไอ้สำนวนคำพูดชั้นสูงอ่ะไม่ใช่เรามาคุยด่ากันอย่างเงี้ยเขาด่ากันเขาก็ต้องมีวิธีด่าซึ่งดิฉันด่าไม่เป็นแบบนั้นอ่ะ ดิฉันด่าเป็นแต่ประเภทด่าเลยนี่เหมือนกันท่านเป็นข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศรู้วิธีที่เขาเรียกวิธีการทูตพูดแบบการทูตดิฉันเคยเรียนสอบตกเลยเพราะว่าพูดแบบการทูตเพราะอะไรเงี้ยไม่เป็น สอบตกไม่เรียนอีกเลย นะคะแล้วก็เลยเลิกแล้วขึ้นเวทีด่าอย่างเดียว มันจะได้มันหน่อยมันจะได้รู้สึกสบายๆอยากพูดอะไรก็พูด นะแต่ก็ไม่ค่อยด่านะดิฉันด่าคนไม่ค่อยเป็นนะต้องบอกไว้ก่อนค่ะ เพื่อนๆก็เหมือนกันเวลานั่งคุยกันโมโหขึ้นมาอย่านะ กูยิ่งด่าไอ้ห่ากูยิ่งด่าคนไม่เป็นไม่ด่าเลย นะคะพูดเฉยๆ อันนี้ก็เหมือนกันในเวที โลก ท่านรัฐมนตรีสีหศักดิ์วันนั้นที่ฉันกลับมาจากนครนายกคปท.เข้าไปคุยกัน ไปวางแผนลับว่าจากนี้ไปเราจะทำอะไรพอดีเขาชวนไปด้วยกลับมาเปิดวิทยุฟังมาอู้ ดังระเบิดเลยคนพูดถึงทุกรายการเลยที่จะพูดถึงท่านสีหศักดิ์ว่าพูดดีมาก ชมกันตลอดไอ้ก่อนหน้านี้คนเก่าไปขึ้นเวทีเนี่ยมาถึงคนว่าตลอดเนี่ยขนาดเขาไม่กล้าว่านะแต่พอท่านสีหศักดิ์ดิฉันฟังโอ้โหกลับมาถึงบ้านดิฉันพูดกับพี่สาวเลย ท่านทูตท่านรัฐมนตรีสีหศักดิ์เนี่ยดังระเบิดเลย ตลอดเลยท่านก็จะได้ยินแล้วคนก็จะชมว่าท่านพูดดีท่านก็เอาซะเขมรหน้าหงายไปเลยเขมรเหม็นพูดก่อนมันก็ให้ร้ายเราว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะคะว่าเราเนี่ยไปทำร้ายเขาอะไรต่อมีอะไรพอท่านสีหศักดิ์ขึ้นพูด แล้วก็สุดยอดเลยนะคะเพราะว่าโดยปกติเนี่ยเวลาพูดเวทีใหญ่ๆอย่างเงี้ยก็ต้องเตรียมคำพูดไปต้องร่างคำกล่าวไปข้าราชการก็ร่างให้ท่านพอท่านฟังท่านก็ต้องอ่านก่อนแล้วท่านบอกว่าพอท่านฟังเขมรพูดแค่นั้นแหละให้ร้ายเราไงท่านบอกว่าท่านเปลี่ยนเขียนท่านปรับใหม่เขียนใหม่หมดเลยเขียนเองหมดเลยเพื่อที่จะบอกให้ชาวโลกรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่ชายแดนไทยกัมพูชานะคะเพราะฉะนั้นก็เลยหูสุดยอดเลยคนในโลกก็รู้แล้วว่าใครมันตอแหล รู้เลยว่ามันพูดไม่จริงนะคะพอพูดก่อนมันเสียเปรียบอย่างนี้แหละเวลาที่ฉันจะพูดกับใครเนี่ยถ้าบอกได้ถ้าทำได้ที่จะให้เขาพูดก่อน ไปแข่งให้เขาพูดก่อนแล้วเรามาเก็บตามหลัง อะไรที่เขาหล่นและอะไรที่เขาพูดผิดมึงเสร็จกูแน่ นะเพราะฉะนั้นก็พอถึงตอนนี้ใครๆก็ชม ถึงอย่างนั้นก็ตามนะคะดิฉันเห็นว่าในสภาหรือว่ามีนักกฎหมายเนี่ยก็ยังมาพูดว่าท่านสีหศักดิ์ไปว่าเขา โอ้ก็ให้ว่าได้หน่อย ให้เขาว่าอยู่ฝ่ายเดียวเหรอพี่นี่ต้องขึ้นมาพูดมั่ง ให้เขาพูดอยู่ฝ่ายเดียวได้ยังไงแล้วเราพูดความจริง แล้วเราพูดได้เพราะว่าท่านอยู่กระทรวงต่างประเทศแล้วท่านรู้เรื่องรู้ราวเมื่อ รู้ว่าเขมรพูดไม่จริงแล้วลูกน้องเนี่ยร่างคำพูดมาให้ไม่ถูก ท่านแก้เองเลยท่านบอกท่านแก้เดี๋ยวนั้นเลยเพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่สละสลวยอาจจะไม่เพราะอะไรเงี้ยนะคะแต่ขอโทษนะคะท่านรัฐมนตรีสีหศักดิ์มันถูกใจพี่น้องประชาชนมากเลยค่ะ ใช่เนี่ยได้ยินเสียงท่านได้ยินเสียงแทรกไหมคะว่าใช่ นั่นน่ะนั่งอยู่นี่ผู้หญิงทั้งนั้นนะผู้ชายก็น้อยมากแต่ผู้ชายน้อยกับผู้หญิงมากก็สู้พอกัน อย่าให้ชวนชนะชวนแล้วไปเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องติดตามดูท่านอยู่อย่างนี้เนี่ยถามเนี่ยท่านรู้หมดแหละว่าอะไรเกิดขึ้นที่ชายแดน ประสาทมากเลย จริงๆแล้วเนี่ยนะคะถ้าจะบอกว่าเมื่อมันมีชายแดนมันมีเขตแดนนี่คือบ้านเราเนี่ยนั่นคือบ้านเขา มันตัดสินใจง่ายมากเลยการที่จะจัดการปัญหาไม่ใช่มัวแต่เกรงใจถ้าเราทะเลาะกับคนข้างบ้านเนี่ยนะคะมีปัญหากันแล้วคุณจะมัวเกรงใจเขาอยู่ได้ยังไงมันต้องคุยพูดข้อเท็จจริงกันถ้าเจรจาอะไรกันอย่างเงี้ยมันต้องเจรจาแล้วก็พูดว่าอะไรที่มันถูกต้องอะไรที่เป็นธรรมไอ้เนี่ยเหรอรัฐมนตรีเนี่ยขนาดดิฉันเนี่ย ผิดหวังมากเลยนะ ทหารเรือออกมาแล้วก็บอกว่าไอ้คาสิโนเนี่ย เราจะทุบทิ้งหรือจะใช้ประโยชน์ร่วมกัน จะไปใช้ประโยชน์ร่วมกันได้ยังไงก็ของใครล่ะถ้ามันอยู่ในดินเราเนี่ยนะคะแล้วใช้ประโยชน์ร่วมกันจะให้มันเข้าออกตอนไหนก็ได้เหรอ ไม่ได้อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอย่าไปอ่อนข้อไอ้ที่อ่อนข้อดิฉันสันนิษฐานเลยไอ้ที่คิดอย่างเงี้ยหรือจะใช้ประโยชน์ร่วมกันเนี่ยแปลว่า ไอ้คนนั้นน่ะแหละพวกนี้แหละก็ได้ประโยชน์จากตรงนั้นจากคาสิโนนั้นด้วย ถ้าคุณไม่ได้ประโยชน์คุณเนี่ยยิงทิ้งไปนานแล้ว แต่ไอ้นี่คุณได้ประโยชน์ด้วยคุณต้องไม่กล้ายิงทิ้งไงทำถนนก็ไปด้วยโอ้ถนนสวยงามมากเลยถนนตรงนี้หน้าทำเนียบเราก็ยังไม่สวยขนาดนั้นเพราะที่นั่นมันไม่ค่อยได้ใช้มันเลยยังเรียบร้อยมันยังสวยงาม ทำถนนไปให้เขาด้วยก็งบประมาณเราแล้วยังจะมาถามว่าจะทุบทิ้งหรือจะใช้ประโยชน์ร่วมกันคุณมีประโยชน์อะไรร่วมกับเขาล่ะ ถ้าได้ประโยชน์ก็ต้องประโยชน์เราไม่ใช่ประโยชน์เขา มันแย่มากเลยเนี่ย ใครนะเมื่อตะกี้เนี่ยตั้มก็พูดถึงรัฐมนตรี กลาโหมบิ๊กเล็กอะไรนะจะบิ๊กหรือจะเล็กเนี่ยนะ ตกลงไม่รู้หรอกว่าจะบิ๊กหรือจะเล็กบางทีก็บิ๊กบางทีก็เล็กแต่ส่วนใหญ่เล็กเวลาเจอเขมรเนี่ยเล็กทั้งนั้นแหละ นะเพราะฉะนั้นเขาก็บอกว่า ก็ยัง โอ้โหมันมีเงื่อนไขมากเลยแล้วคุณไปให้เขายื่นเงื่อนไขได้ยังไงจะว่าไปแล้วประเทศเขากับประเทศเล็กเราไม่ต้องไปสนใจหรอกถ้าเพียงแต่เราอย่าไปรังแกเขาเราไม่ต้องไปสนใจมีการเจรจาเนี่ยขนาดตอนนั้นว่าจะทำกำแพง รัฐมนตรีบิ๊กเล็กเนี่ยแหละบอกว่าทำกำแพงกึ่งกลางมันอยู่ในคลอง คลองก็ทำไมจะทำไม่ได้ถ้าจะทำอยู่ไหนมันก็ทำได้ทั้งนั้นแหละถ้าคุณคิดว่าคุณอยากจะให้มันชัดเจนซะไม่ให้เขามาใช้ประโยชน์ไม่ให้เขามาเอาเปรียบเรามันก็ต้องชัดเจนได้ พูดอย่างกะหัวเราฟังมันพูดอย่างกะเราโง่อะ ใครมันโง่กว่ากันคนพูดกับคนฟังเนี่ย มันแล้วก็ประเภทอย่างเงี้ยค่ะ ให้เขายื่นเงื่อนไขได้ไงที่ตะกี้คุณตั้มบอกว่ามันมีการยื่นเงื่อนไขว่าไอ้บ้านน้องจานกับบ้านน้องสระแก้วอะไรน่ะ เอาเขาถอยกลับไปดีไหมแล้ว เราก็ จ่ายค่าโยกย้ายค่าย้ายค่าไปทำบ้านใหม่ให้มันจะบ้าเหรอ เงินพ่อมันหรือไงไอ้คนที่เสนออ่ะ ก็ไม่ใช่ เงินหลวงเงินรัฐบาลเงินเราด้วย เพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยฉันว่ามันเพี้ยนหมดท่านคอยดูติดตามต่อไปหนึ่งมันจะเสร็จเร็วไหมมันจะจบเร็วไหมถ้าจบช้าแล้วมันยังจะดึงประโยชน์อะไรไปแบ่งกันให้ได้อีกบ้าง พอมาถึงตอนนี้ไว้ใจไม่ได้เลยนะคะรัฐไม่ใช่รัฐบาลด้วยเดี๋ยวว่ารัฐบาลก็ปวดหัวอยู่เนี่ย พวกทหารพวกที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยมันอยู่นานเกินไป มันรากงอกมันมีผลประโยชน์ ตรวจสอบไปเลย โอ้ที่ฉันเห็นคลิปที่คุณวีระลงไป เห็นเมื่อเช้าเนี่ย คนชาวบ้านก็ล้อมเต็มเลยนะไอ้พวกนั้นก็หูวุ่นวายกันไปหมด ตรวจสอบมันให้หมดเลยใครมีผลประโยชน์อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนจัดการมาเลย มาบอกพี่น้องนี่แหละมีอยู่กี่คนนี่20-30 คนก็ไม่กลัวหรอกกลัวไหม ไม่กลัวไปไหม เดี๋ยวให้คุณตั้มพาไป นะเพราะฉะนั้นพี่น้องที่เคารพคะ บ้านเมืองเราเนี่ยมันพิลึก มันแปลกๆผู้นำก็เป็นแบบผู้นำ แล้วไม่นึกถึงพี่น้องประชาชนไม่นึกถึงใครต่อใครไม่ถึงสภาพ ของบ้านเมืองเราเลย เนี่ยแต่ที่ฉันยังไว้ใจนะทางอีสานกองทัพภาคที่2เนี่ย แม้แม่ทัพภาค2เนี่ยจะเกษียณไปแล้วก็ตาม คนที่มาเชื่อมต่อคนที่มารับลูกต่อ เป็นแม่ทัพนี่ก็เดี๋ยวก็เชื่อใจเขา แล้วชอบมากเลยอีกคนหนึ่งเนี่ยรองแม่ทัพอีกคนหนึ่งเนี่ย พลตรีณัฐ สีอินหรืออะไรเนี่ยนะคะโอ้โหนี่ดุมากเลย เราประเภทชอบทหารดุดุในสถานการณ์นี้มันต้องดูคุณมาหน่อมแนมได้ยังไงอ่ะ มันต้องดุแล้วบอกเลยไล่ออกไปเลย <coughs> ถ้าตรงนี้ไม่ใช่ไล่ไปไอ้อย่างนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องประนีประนอม ถึงเวลาอย่างนี้ทำศึกเขาไม่ประนีประนอมกันนะพี่น้อง เวลาเราทะเลาะกับเพื่อนเวลาจะตบกันเนี่ยมะไม่มีหรอกไอ้ประเภทมึงตบกูก่อนสิมึงตบกูก่อนโดนเขาตบทุกทีอ่ะ แล้วบางทีเนี่ยนะดิฉันเห็นแล้วตลกตลกทุเรศ จะตีกันยังกลัวว่าตัวเองจะผิดมีการขีดเส้นแล้วก็เอาเท้าเหยียบนะเนี่ยมึงแน่จริงมึงเหยียบก่อนกูสิไอ้เส้นเนี่ยเคยไหมเคยตั้งนั้นแหละนั่งยิ้มยิ้มเนี่ย นี่ก็เหมือนกันคุณจะทำตามเลยคุณจะสร้างกำแพงตอนนี้มีเงินแล้ว100 กว่าล้านจะทำอะไรทำเลยแล้วกล้าไม่ทำเหรอใครเป็นคนลงเงินมาก่อนล้านหนึ่งเนี่ย แล้วกล้าไม่ทำเหรอ ไม่กลัวเหรอ ไม่กลัวหัวขาดเหรอ แหมเจตนาของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเราแสดงให้เห็นไม่ต้องพูด แค่ท่านแสดงเห็นก็พอแล้วประชาชนเนี่ยไม่ถึงกี่วันนะตะกี้มีคนยกนิ้ว กี่วันนะได้เงินมา100 กว่าล้านนะพี่น้องมันแสดงเจตนา4 วันเหรอ โอ้พวกคุณนับขนาดนี้นะไม่ได้นับนะลุ้นไปเรื่อยได้แล้วเท่าไหร่แค่นั้นแหละนะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายเรายังต้อง รวมตัวยังต้องร่วมใจกันว่า เราต้องคอยดูด้วยจับผิดมันด้วย ว่าใครทำอะไรถ้าใครมัน อ่อนๆหน่อยต้องถามว่าคุณมีผลประโยชน์อะไร ถ้าไม่มีผลประโยชน์อะไรนะเหรอถ้าบอกได้ให้ผู้นำของเราเนี่ยไปบอกถอนมันออกมาเลยไอ้คนเนี้ยใช้ไม่ได้ในสถานการณ์สู้รบ ไอ้พวกนี้มันไม่เคยสู้รบใหญ่ๆดิฉันเคยสู้รบแต่ไม่ใหญ่นะสมัยอยู่ในป่าเป็นคอมมิวนิสต์ทหารขึ้นมานี่เรารู้หมดเลย เวลาทหารไปจะไปปราบเรานะเราอยู่บนภูพอไปถึง จอดรถในหมู่บ้านที่ราบปั๊บ เราก็มีคนของเราอยู่ที่ราบเขาจะวิ่งขึ้นไปบอกเลยตอนนี้นี่นายมาเขาเรียกนายมาเนี่ยมีรถมา5 คันแล้วก็พวกไหนแล้วก็ป้ายเนี่ยเขาเขียนว่ายังไงไอ้ข้างรถน่ะมันจะได้รู้ว่าเป็นพวกสาพวก กรมไหนพวกสายไหนอะไรอย่างเงี้ย คอมมิวนิสต์กลัวที่สุดคือใครรู้ไหม พวกหมวกแดงทหารป่าหวายโหดมาก ถ้าทหารอื่นแล้วเขา ก็จะบอกเราอีกว่ามากี่คน มีเป้มาไหมถ้ามีเป้แปลว่าขึ้นไปบนภูแล้วก็จะค้างคืนตะเวนปราบเราดูอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าไม่มีเป้แปลว่าขึ้นมาแล้วก็ลงแล้วก็ปล่อยไปเราไม่ต้องไปดัก ซุ่มยิงเขาหรอกแต่ถ้า พายเป้ขึ้นมาเราต้องวางแผนเลยจะขึ้นมาทางไหนชาวบ้านจะบอกเลยตอนนี้รถจอดอยู่บ้านนี้แล้วเราก็มีทางขึ้นอยู่ทางบ้านไหนบ้านไหนเขาก็จะบอกอุ้ยนี่เอาความลับมาขายแต่ไม่มีคอมมิวนิสต์แล้วไม่เป็นไร เล่าให้ฟังเรื่องเพราะฉะนั้นคือที่จริงข้อมูลทั้งหลายที่จำเป็นทั้งนั้นคุณเป็นถึงแม่ทัพคุณเป็นถึงรัฐมนตรีคุณจะไม่รู้ข้อมูลพวกนี้ได้ยังไง เรานั่งอยู่นี่เรายังรู้เลย เพียงแต่ว่าคุณรู้แล้วคุณทำอะไร รู้แล้วคุณทำเพื่อบ้านเมืองเพื่อประเทศหรือรู้แล้วคุณหาทางเลี่ยงทำเพื่อประโยชน์ของตัวเอง อยู่ตรงนั้นเนี่ยใหญ่สุดทำอะไรก็ได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ติดตามให้กำลังใจแล้วก็ติดตามกันดู ดูซิว่ายังอยู่ทางอีสานใต้อะกันจอมพลังเนี่ยตอนนี้ยังต้องทำอะไรนะ ที่หลบภัยอ่ะ ยังต้องทำบังเกอร์ต้องทำอะไรอยู่เลยรัฐบาลยังจะมาร่วมมือกันใช้ประโยชน์กันร่วมกันดีไหม ไม่นึกถึงประชาชนที่สู้เลยอ่ะไม่นึกถึงพวกท่านทั้งหลายเลยที่เราทั้งบริจาคสิ่งของทั้งเชียร์ทั้งทุกอย่าง ไม่นึกถึงประชาชนเลย แล้วก็เนี่ยในสภาเองก็ยัง แต่ตอนนี้อย่างน้อยที่สุดนะคะ หลายคนในสภาเนี่ยสสหลายคนใครที่ยังไม่รู้ว่าทหารมีไว้ทำไม มาที่นี่เลยค่ะทุกคนบอกได้อยากรู้มาเลย ใครที่ไม่รู้ว่ามีทหารไว้ทำไมพูดกันอยู่นั่นแหละมีทหารไว้ทำไมมีทหารไว้ทำไมเรียนบอก หลานชายเดี๋ยวฉันเรียนอยู่ชั้นป.2 ยังรู้เลยมีทหารไว้ทำไม แล้วก็ตอนที่ดูข่าวใหม่ๆเนี่ยนะคะเขาอยู่ทางโคราช เขาก็บอก โทรศัพท์ไปเรียนอยู่ป.2 ถามบอกหนูทำอะไรกำลังดูข่าวข่าวอะไรข่าวเขมร แล้วพอวันหลังมาคุณย่าอยากจะได้ชุดทหาร อยากได้ชุดทหารอยากไปเป็นทหาร วันหลังนะถ้าไอเด็กตัวเล็กๆแต่งชุดทหารเดี๋ยวฉันจะพามาเดินที่สภา ดูซิว่ามึงรู้ไหมว่ามีทหารไว้ทำไม คนไม่เป็นทหารแต่งชุด ตัวเล็กๆอย่างเงี้ย เขาก็รู้ว่ามีทหารไว้ทำไม ตอนนี้ก็ดีแล้วก็คงรู้มากขึ้นแล้วมีไว้ทำไมเพียงแต่ว่าคุณจะคิดยังไงก็คิดว่าอย่าไปละลานเขาเขาเป็นประเทศเล็กกว่าเราเล็กใหญ่ไม่สำคัญถึงเวลานี้สำคัญว่ายิ่งเราบอกว่าเล็กแล้วเราไม่ทำอะไรมันยิ่งพยองมันยิ่งโอหัง ใช่โอ้พูดถูกใจพอแล้วเนาะเดี๋ยวของขึ้นกันหมดทั้งเวที <laughs> ค่ะนะแล้วก็ ให้กำลังใจ พี่น้องทหารหาญเป็นกำลังใจให้พวกเขาแล้วก็ดูคอยสอดส่องสอดแนมแล้วก็ดูว่าช่วยกันเพราะว่าไปไหนเราก็ต้องไปพูดคนไม่เข้าใจก็ยังอีกเยอะนะคะเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่เราเนี่ยแหละเรารู้เราติดตามทุกวันทุกวัน โอ้ได้เวลาเป๊ะเลยเนี่ย ค่ะ ดิฉันเป็นครูคณิตศาสตร์พอก็บอกให้พูดครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวก็พูดครึ่งชั่วโมงเป๊ะ ไม่งั้นเสียชื่อครูสอนเลขเดี๋ยวเด็กตกเลขหมดเขาจะบอกเป็นพ่อครูขอบคุณมากนะคะแล้วก็เจอกันใหม่สวัสดีค่ะ